สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วทุกคนกับขี้อวดจังนี้ มาแล้วมาแล้วนะจ๊ะซึ่งห่างหายกันไปนานมาก เพราะว่าเราอะไม่ได้ซื้ออะไรเลยทุกคน <laughs> จะบอกว่า เอ่อไม่มีตังค์ก็ใช่ เออ มันค่อนข้างจะขัดสนนิดนึงนะในช่วงโควิดเนาะแล้วก็เลยแบบที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้ช็อปไม่ได้ซื้ออะไรเกี่ยวกับ MewGulf สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าวันนี้ก็มีมาหนึ่งอย่าง <laughs> หนึ่งอย่างที่ซื้อเองนะจ๊ะเป็นนิตยสาร เอ้ย ของอะไรให้ทายว่า เอ้ยยังไง อันเนี้ยก็คือบ่งบอกว่าช่วงนั้นไม่มีตังค์จริงๆ เพราะว่าพีมาเล่มเดียว <laughs> พีมาเล่มเดียวทั้งๆที่เขามีสองปก ปกติจะซื้อ จะซื้อทั้งสองปก อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่างบเหลือก็จะซื้อมาเผื่อด้วยเผื่อแจกทุกคนเนาะก็นั่นแหละ คราวนี้ก็คือบ่งบอกได้ว่า เออ จนจริงๆว่ะ นะ และสิ่งนี้ก็คือนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ เป็นน้องมิวนะจ๊ะของกาซอง ซึ่งเธอจากที่ผ่านมาที่เราได้แกะขี้อวดมาเนาะ นิตยสารที่รูปสวยสำหรับเราก็คือกาซอง กับนิตยสารฮักที่รูปสวยนะ เออ ว่าไม่ได้เด้อรูปเขาสวย แต่ว่าถ้าจะถามว่ารูปอันไหนคุ้มสุดก็ต้องเป็นของฮักแมกกาซีนนะจ๊ะ คือรูปดีราคาก็ดี <laughs> แต่ว่านั่นแหละมันก็จะลดหย่อนไปตามคุณภาพของการใช้กระดาษเนาะเฮ้ย ที่เลือกปกนี้มาเพราะว่าชอบลุคนี้มากดีสุดๆ ดีมากจริงๆคือแบบอืมดูดิเหมือนเหมือนน้องมิวเหมือนแบบเหมือนเหมือนเด็กญี่ปุ่นน่ะแก ดีมากแล้วแบบพื้นขาว อันนี้โลโก้เป็นสีแดงเฮ้ยออกแนว Supreme เอ้ยฉันชอบ <laughs> อ่ะ เปิดมาหน้าแรกนะจ๊ะ ก็จะมีน้องมิวนะ น้องมิวครึ่งหน้า น้องมิวปวดหัว น้องมิวปวดหัวเอ้ย ลุคนี้ดี ฉันชอบ คือเป็นคนชอบ all black อยู่แล้วด้วยไงอียะหล่อจริงๆเลยเว้ย นี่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 เอาแอบดูหน่อย มองไม่เห็น นี่น่ารักมากเลยอ่ะ น้องชอบลูกนี้อ่ะ เหมือนกันเหมือนกับหน้าปกไหมอ่ะรูปเดียวกัน เฮ้ย นี่พี่มิวเหรอ พี่มิวปะ ก็มันอยู่หน้าเดียวกันอ่ะ มันอยู่ในไอ้นี่เดียวกัน <laughs> เฮ้ยรูปนี้ไม่เคยเห็น น่ารัก เขียวใช่ เขียวแบบเขียวอ่ะ <laughs> อ่ะซูมซูมซูมหน้าเข้าไปเอ้ย น่ารัก อันนี้ก็จะมีแบบหลายๆแอคหน่อย นี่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 เฮ้ย เฮ้ยรูปนี้น่ารัก เหมือนอะไรนะ เหมือนอะไรสักอย่าง เหมือนเทเลทับบี้ เหมือนไหม เทเลทับบี้ เทเลทับบี้มีสีเขียวปะทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ดิปซี่ นี่คือดิปซี่มิว <laughs> เหมือนไหมน่ารัก ใช่ใช่ไหมใช่แหละ <laughs> นี่ยังไม่แน่ใจในตัวเอง อ่า อืม รูปนี้ที่เราเห็นแล้วเราแบบกร้าวใจ เนี่ย นี่นี่นี่ แล้วดูการกรีดนิ้วหนึ่งนิ้วไว้ข้างหน้า เฮ้ย ดีปะล่ะ ขอแบบ ขอดูละเอียดงานละเอียดนิดนึงนะ เฮ้ย ดีมาก ลายขนที่คอเอยอะไรเอยเฮ้ย เส้นลงเส้นเลือด โอ้ ขาวเนาะ หมายถึงฉาก หมายถึงฉาก ฉากขาว อ่ะ แล้วนี่อันต่อไป เอ้ย อีกปกหนึ่งก็จะเป็นเซตนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราชอบเซต all black มากกว่าก็เลยสั่งปกนี้มานะจ๊ะ <laughs> วุ้นเขียวไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เขาไม่ได้ปล่อยรูปหรือว่าฉันไม่เห็นเองหรือยังไง นี่ พี่มิวแบบหล่อไปไหนอะคนเราอะฮะ เฮ้ย รูปนี้น่ารักเธอ แบบ feel แฟนอีกแล้วอะเนี่ยรูปเนี้ย รูปนี้ดีมาก รูปนี้แบบโอ้โห feel แฟนมาก cap ค่ะคุณลูกค้า cap ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะไปซื้อน้องบองแล้วนะเอาไหมเอ้ยนกหูเปล่าๆ <laughs> ซื้อน้องบองมานั่งทะเลาะกับน้องบองอีกฉันยิ่งแบบเป็นคนเสียงดังอยู่ด้วย <laughs> นะ ก็ประมาณนี้มีอีกปะเอ้ยมีอีกมีอีก ที่มีเวลายิ้มก็น่ารัก เวลาทำหน้าหล่อก็โคตรหล่อเลยฮะอ่ะน่าจะหมดแล้ว เพราะว่ามันให้กลับด้านแล้วเฮ้ยเยอะอยู่นะ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เดี๋ยวอะให้ข้อมูลแล้วกันสำหรับใครที่จะซื้อ ต่อของคนอื่นๆนะมีหนึ่ง มี สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเก้าประมาณเก้าแผ่นเก้าแผ่นเก้าคูณสองก็เป็นสิบแปดหน้าประมาณสิบแปดหน้าสำหรับเล่มนี้ของพี่มิวแล้วก็ปกที่แบบน่ารักปกน่ารักมากฉันปลื้มในราคาอันนี้ซื้อมาน่าจะน่าจะร้อยหนึ่งมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ มีไหมมันมีราคาไหม น่าจะหนึ่งร้อยอ่ะ นะสำหรับเราคุ้มอยู่แล้ว กาซองนี่คือ รูปสวย กาซองรูปสวย ฮักแมกกาซีนรูปสวย แล้วก็ของอะไรอีกอะ ของ L'Officiel ก็รูปสวยแต่ว่า ราคามันแรงนิดนึงนะ อ่ะ ยกให้เป็นอีก หนึ่งแมกกาซีนคุณภาพมาจะสำหรับเรานะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อมูลรีวิวด้วยสำหรับเผื่อใครที่อยากได้เล่มนี้แล้วแบบ เออไปซื้อต่อในตลาดนัดหวานใจอะไรอย่างเงี้ยก็นะจ๊ะเล่มนี้คุ้มบอกเลยคุ้มจริงๆ ใครจะซื้อก็ไม่ต้องลังเลนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มีพรีแล้วเนาะต้องไปหาซื้อตามตลาดนัด <laughs> ที่เขาเอ่อปล่อยออกมานะจ๊ะก็ใครจะซื้อก็ไปซื้อได้คุ้ม ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาด้านนี้ก่อนใครสักคนหนึ่งส่งมาให้โอ้ยไม่บอก อันนี้ไม่ได้ซื้อเองนะจ๊ะ ไม่ได้ซื้อเองเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยดีกว่านี่คือได้มานานมากแล้ว กาซองก็ได้นานแล้ว แต่ว่า นั่นแหละด้วยความที่ เออมันยังไม่ค่อยมีของอะไรก็เลยไม่ได้แกะสักทีนึง จริงๆกาซองก็ได้ช้ามาก <laughs> แอบบ่นอะแอบบ่น อย่าบ่นได้ปะ เดี๋ยวรอรอแกะแป๊บหนึ่งนะเธอ เฮ้ย เราเคยอวดไปหรือยังเราซื้อคัตเตอร์ใหม่แล้วนะทุกคน เราทิ้งคัตเตอร์เสี่ยงตายอันนั้นไปแล้ว ช่วยแบบ กด เก้าสิบเก้า แสดงความยินดีกับเราหน่อย <laughs> อ๋อ แล้วก็ จะบอกว่า วันก่อน มีอีกอย่างหนึ่งที่มีคนส่งมาให้ก็คือ เจลอาบน้ำ Yves Rocher เอ้ย ต้องขอบคุณนะคะทางหมามีด้วยนะคะ Love Club นะคะ ส่งเอ่อเจลอาบน้ำ Yves Rocher ของน้องกราฟมาให้นะโอ้ยกลิ่นดีกลิ่นแบบ กลิ่นผู้ดีมากอะเธอเอาจริงๆ อันนี้ไม่ได้อวย เพราะว่าปกติอะ <laughs> ปกติที่บ้านใช้ใช้แต่สบู่เดตตอลใช่ไหมเพราะว่าเราชอบกลิ่นมันกลิ่นกลิ่นเย็นๆอะไรเงี้ย ทีเนี้ย โอ้ ทีเนี้ยก็เลยแบบ เอออยากจะลองแบบกลิ่นผู้ดีผู้ดีแบบน้องกราฟบ้างอะไรอย่างนี้ก็เลย อ่ะ ด้วยความที่งบน้อยอ่ะเป็นคนเป็นคนงบน้อยอยู่ตลอดเวลาก็เลยจะไปตามหาในตลาดเหมือนกันนั่นแหละไปตามหาตลาดเพราะว่าช่วงนั้นจะมีคนเล่น Top Spender เยอะอะไรอย่างนี้แล้วก็มันก็มีหลายโปรโมชั่นเนาะทาง Yves Rocher แต่ว่าเราอยากได้ถูกกว่านั้น <laughs> อยากได้ถูกกว่านั้นก็เลย ไปตามดูตามดูปั๊บก็เจอของมามีตอนแรกว่าจะไปขอซื้อต่อเขาแต่ว่ามามีบอกว่า อ่ะไม่ต้องเดี๋ยวให้เลยก็แบบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆ <laughs> จริงเราแค่อยากตามหา เอ่อ Yves Rocher ที่มันราคาถูกลงอะไรอย่างนี้กว่าปกติก็นะ ใครใครใครสนใจของราคาราคาถูกแล้วก็ของแถมมีด้วยอะไรอย่างนี้ก็อย่าลืมไปตามหาในแฮชแท็กนะจ๊ะ ตลาดนัดหวานใจจริงๆก็แอบขายของนิดนึงได้ว่าตอนนี้ลงขาย <laughs> ได้ไหมอ่ะ ได้แหละเนาะเพราะว่าเป็นช่องเรา ตอนนี้เราเออเออพูดไม่ถูกเลย เราปักหมุดไว้ที่หัว Twtter นะ เพราะว่าขายครีมกันแดดอยู่ ครีมกันแดดของ The Body Shop นะจ๊ะของน้องกัฟแล้วก็แถมรูปน้องกัฟเต็มเลย แล้วก็มีสติกเกอร์ แล้วก็อีกเยอะแยะเลยของแถมคือคุ้มมากนะจ๊ะทุกคนไปดูกันได้นะ ใครสนใจก็ ดี เอ็ม มาซื้อกับเราได้นะจ๊ะ มาอุดหนุนเราหน่อยนะคะ นิดนึงอ่ะ มาว่ากันด้วยเรื่องนี้ มายาน้องกราฟ อ่า มันเริ่มจากเล่มนี้ก่อนนะจ๊ะ มีคนซื้อให้เด้อ ไม่บอกหรอกว่าใครเอ้ย <laughs> อาจจะเป็นคนพิเศษคนนึงหรือเปล่าอย่างนี้ก็ไม่รู้ เออ มายาน้องกราฟตอนแรกอ่ะก็ลังเลอยู่เหมือนกันเพราะว่าจะสั่งดีไหม แต่มาสะดุดตรงที่ค่าส่งคือค่าส่งแพงมาก ค่าส่งแพงมากจริงๆก็เลยอ่ะ ไม่ซื้อก็ได้วะ <laughs> จนเราตัดใจไปแต่ไม่ก็มีคนทักมาว่า เอ้ย มีเล่มนี้หรือยังพลีไปหรือยังเราบอกอ๋อยังค่ะอ๋อก็โอเค เดี๋ยวส่งมาให้ อีกแล้วอ่ะ คราวก่อนก็ส่งหนังสือมาให้อ่ะคือคนเราจะใจดีอะไรขนาดนี้วะฮะ <laughs> ต้องขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลย จริงๆ อ่ะ ว่ากันด้วยเล่มนี้แล้วก็ยังใจดีส่งเล่มเก่าของปกพี่มิวมาให้ด้วย โอ้เลิศมาก เดี๋ยวเราดูพี่มิวก่อนแล้วกันเนาะ ว่ามันเป็นเล่มก่อนหน้านี้นะจ๊ะ บทบาทใหม่บอสบอส MewSuppasit เฮ้ย เลิศอะ เดี๋ยวตามหาพี่มิวแป๊บ อ่าก่อนเจอพี่มิวเจอพี่อัพก่อน เจอพี่อัพก่อนไอ้เจ้ากระต่าย ไอ้เจ้ากระต่ายยังไงยังไง อ่ะฉันว่าฉันเจอคุณ MewSuppasit แล้ว เฮ้ยมีมีตรงนี้ด้วยด็อกเตอร์โกธีรศักดิ์เฮ้ยอันนี้ในรายการไคลแม็กทุกคนจำได้เปล่า เออ น่ารัก อ่ะ คุณมิวมาแล้วนะจ๊ะคุณมิว มิวเจอรี่การก้าวเดินสู่ความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ของ MewSuppasit เออ ว่าไป นี่ นี่ หล่อจริงๆเลย อืม อ๋อ มันมีโปสเตอร์ด้วยเหรอ โอ้ โอ้ว้าว <laughs> โอ้เราลืมความรู้สึกการซื้อหนังสือแล้วมันแถมโปสเตอร์ไปแล้วอะ คือเมื่อก่อนตอนติ่งอะตอนติ่งเกาหลีก็จะมี นี่ อันนี้คือรูปโปสเตอร์ โอ้ รูปใหญ่มากน่าจะประมาณ เอ สาม ได้เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวจะแงะไปติดฝาบ้าน นี่ก็อีกรูปหนึ่งเอ้ยอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปนี้นะจ๊ะ นี่ หล่ออะน่ารักตอนนี้รู้สึกจะเป็นช่วงที่ไปตัดหน้าม้ามาเองหรือเปล่าลูกหืม เฮ้ยรูปนี้หล่อพี่มิวอะ พี่มิวกับกัฟอาจจะแบบจะคล้ายๆกันอยู่อย่างหนึ่งคือแบบถ้าหน้านิ่งๆก็จะแบบโคตรหล่อเลยหล่อแบบหล่ออะนะแต่พอยิ้มปุ๊บคือแบบ อายุจะอายุจะลดลงแบบลดลงมากๆแล้วกลายเป็นแบบ น้องน้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบ เวอร์ชั่นแบบหล่อบาดใจเฮ้ย ทรงนี้ก็คือหล่อก็ได้น่ารักก็ได้คือทำได้ไงวะ คือดูทรงผมแล้วมันน่าจะเป็นทรงที่แบบทำให้ดูน่ารักปะ แต่มันหล่อได้อะ เฮ้ย มายานี้เขาก็ใช้พุ่มไม้ตรงนี้คุ้มเหมือนกันนะ <laughs> ใครไปมายาก็คือจะต้องถ่ายรูปตรงนี้ตรงพุ่มไม้นี้นะจ๊ะ รูปนี้มันแบบเฮ้ย รูปนี้มันยังไงอะฉันชอบรูปนี้ กดรูปนี้ค่ะ <laughs> เฮ้ย แล้วก็มีอันนี้อันนี้อันนี้ เฮ้ย มีอีกไหมมีอีกไหมที่บ้านจะมีอีกไหมอ่ะหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วโอ้ยพี่โบเมลดา น่าจะไม่มีอ่ะโอเคจบไปเล่มแรก ของพี่มิว มาต่อกันที่ เจ้ากลัฟนะจ๊ะ ยิ้มหวานเนาะเอ้า มีน้องบาสด้วยแล้วคือความน่ารักคูณสองไปอีก เฮ้ยอ๋ออันนี้คือได้โปสเตอร์อาสาปะจริงเหรอ ฉันจะได้มีโปสเตอร์หลานอยู่ในห้องแล้วเหรอ ดีจังเลยอ่ะ จริงป่ะจริงป่ะ ทาสแมวหน้าหล่ออ๋อฉันก็ลืมอ่านหน้าปก <laughs> ทาสแมวหน้าหล่อน่ารักทาสแมวน่ารักนะคะแบบนี้ไม่ใช่นะทาสแมวหน้าหล่อทาสแมวน่ารัก เฮ้ยพร้อมเผยรักครั้งใหม่โอ้ยอะไรอะไรอะไรรักครั้งใหม่อะไรยังไงหืม ไม่ได้นะรักครั้งใหม่ไม่ได้นะแม่ตีนะลูก อืมอุ้ย เปิดมาเจอรูปนี้ตกใจเลย ดีมาก ดีมาก เก้ากับสีแดงก็คือขึ้นอยู่นะ ขึ้นมากเลยด้วย อ๋อ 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 ไม่ใช่โปสเตอร์อาซาเหรอ อยากได้โปสเตอร์หลานอะ เอาหลานมาให้มาม่าหน่อยได้ไหม อ่าโปสเตอร์ก็เป็นรูปนี้ นี่ นี่นี่นี่มันมองไม่เห็นเลย นี่ เฮ้ย น่ารัก คือแบบ จื้อปากหน่อยๆอ่ะอุ้ย สวยจะรูปสวย แล้วก็อีกด้านหนึ่งอ่ะฉันไม่รู้จะจับยังไงดีเนี่ย กูแบบ <laughs> จับจับขาด <laughs> แขวกออกมา นี่นี่นี่ ก็ประมาณนี้ นี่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  สีแดงสวย สีแดงแรงฤทธิ์ เฮ้ย เสื้อกระแดง ปากกระแดง ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะมามี นี่ นี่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  น่ารักเนาะ ไอ้เจ้าบ้า อ๋อ <laughs> รูปนี้แบบสวยอะ สวยสดใสอะเนี่ย ดูดิ คือแบบโอ๊ย แล้วดูแบบมีน้องอาซานตรงนี้กระตึงหนึ่งเอ้ย น่ารัก เฮ้ย รูปมายาดีนะ ดีอ่ะ รูปดี แต่นั่นนะค่าส่งแพงไปหน่อย <laughs> มายารูปดี นี่นี่นี่ รูปดี รูปดีอยู่ อันนี้ อันนี้ นี่ สีแดงสวย สีน้ำเงินก็สวยฮะ ใส่อะไรก็ขึ้นไปหมดเลย โอ้ย <laughs> ขอบคุณภาคจาก <laughs> อาซา is cat <laughs> อ๋อ ไม่มีอะ อาซา is cat <laughs> อันนี้มีน้องจูด้วย ไงนุชตื่นแล้วเหรอ <laughs> น่ารักอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีแบบภาพน้องอาซา แล้วก็มีน้องจูด้วยนี่ น้องจูอยู่ตรงนี้ เฮ้ย น่ารัก ยิ้มหวานรูปนี้ รูปนี้ยิ้มหวานใช่ยิ้มหวาน โอ้ยแต่แล้วลูก มามาใจละลายไปหมด อ่ะ จบแล้ว จบแล้วหมดแล้วหรือลูก แม่นึกว่าจะได้แบบโปสเตอร์น้องอาสาซะแล้ว ไม่มีแล้วหมดแล้ว อ่ะ จบไปแล้วสำหรับเล่มนี้นะจ๊ะ ไปกันที่อย่างต่อไปอันนี้ เป็นถุงน้อยๆมาให้ <laughs> โอ้ มีการ์ดด้วย เอ้ย ขอดูอันนี้หน่อย อันนี้คืออะไร สุภาษิต สุภาษิตอีหยัง นี่จะเป็น ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เป็นรูปเป็นการ์ด อะไรสักอย่าง <laughs> อันนี้ โอ้ย อันนี้เหมือน อันนี้เหมือนเป็นยางมัดผม คือยางอันเล็กมากมือฉันใหญ่เวอร์เลย <laughs> เฮ้ย มันไม่ใช่ความผิดของยางหรอก นอนมิวพิกับ เฮ้ย สวยอ่ะ อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักชอบ นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อ่า นี่ เป็นพวงกุญแจเด้อ แล้วข้างหลังก็จะเป็นพี่มิวน้องกราฟ พี่มิวน้องกราฟไลฟ์ เค เอฟ ซี ใส่ชุดน้องไก่กระตากกระตากน่ารักอะคิดถึง คิดถึงจริงๆนะ คิดถึงแบบเวลาเขา ไลฟ์ด้วยกันเวลาเขาแบบ ทำอะไรตลกตลกแล้วก็หัวเราะใส่กันสองคนอะอืม อืม อันอันการ์ดดีกว่า อืม ขออนุญาตแป๊บนึงนะ เนี่ย <laughs> ต้องอ่านตรงไหนก่อนอะ <laughs> มีการด้วยแต่ว่าไม่รู้ต้องอ่านตรงไหนก่อนเนี่ยเดี๋ยวฟุบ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 เดี๋ยวฟุบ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  ใครว่างๆเขียน การ์ดมาหาเราได้นะทุกคน <laughs> ขอที่อยู่ทาง ดี เอ็ม ได้เรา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 ยินดีเราอยากอ่าน <laughs> หรือว่าจะส่งข้อความมาเลยก็ได้ทาง ดี เอ็ม นะจ๊ะเราแบบ เรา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 อยากได้กำลังใจเหมือนกัน บางทีก็เป็นข้อความง่ายๆส่งมาเราก็น้ำตาไหลแล้วทุกคนจริงๆน้ำตาไหลที่แปลว่าน้ำตาไหลจริงๆ ยิ่งเวลาแบบเจออะไรแย่ๆมาแล้วแบบ มันก็ได้สิ่งเหล่านี้ มาเยียวยาจิตใจเราจริงๆ เอ่อ กำลังใจใครว่าไม่สำคัญมันสำคัญมากๆเลย บางทีแค่เราพิมพ์ ให้กำลังใจคนอื่นอย่างเงี้ยแบบแค่ว่า สู้ๆนะคะสู้ๆนะสู้ๆนะ เราก็รู้สึกดีแล้วอะ หรือว่าส่งมาเป็นแค่อีโมจิอย่างเดียวแบบอีโมจิสองนิ้วหรือว่าอีโมจิหัวใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันแสดงออกถึงว่า คนคนนั้นกำลังกำลังแบบเป็นห่วงเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วอะ เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่อยู่กับเรามาโดยตลอดแล้วก็ติดตามช่องเรามาอย่างเหนียวแน่นมากจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ไม่กล้าที่จะพูดว่ารัก เราสักเท่าไหร่เพราะเราก็ นะอย่างที่บอกเราไม่กล้าพูดเอาเป็นว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องเรามาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็แล้วแต่ทุกคนก็คือให้การตอบรับเราอย่างดีมาโดยตลอด แล้วก็ใจดีกับเรามากๆจริงๆนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยที่แบบ ใจดีกับเราจริงๆอ่ะคือเราไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีแล้วก็จะพยายามหาของมาแจกให้ทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับ follower แล้วก็สำหรับใครที่ นะโอเค บางคนเราเดี๋ยวเราหลังไมค์กัน <laughs> โอเคปะอ่ะยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากจะบอกเราหรือว่าอยากให้กำลังใจอะไรเงี้ยก็สามารถ เม้นข้างล่างก็ได้ใต้คลิปวิดีโอต่างๆ หรือว่าถ้าไม่สะดวก ก็ ดี เอ็ม มาก็ได้ทาง Twtter ช่องนะคะยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่อยู่ตรงนี้ด้วยกัน แล้วก็อยู่ตรงนี้ support MewGulf มาด้วยนะคะเออแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เราอยากจะ เล่าให้ฟัง แต่ไม่รู้ว่า ทุกคนจะได้ได้ได้ดูคลิปนี้กันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเรารู้สึกดีใจมีอยู่ คนหนึ่ง มาบอกกับเราว่า เออ ที่เขามาชอบ MewGulf ได้เนี่ย ก็เพราะว่าเขาดูเล็กช่องเรา คือเราแบบ ฮะ จริงเหรอ คือเราเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆที่ทำให้แบบ มีคนมาชอบ MewGulf เพิ่มมากขึ้นหรออะไรอย่างเงี้ย คือเราแบบเราดีใจมากๆเลยนะที่เราได้เป็น ส่วนหนึ่งในการที่จะ เพิ่มความรักเพิ่มกำลังใจให้กับ MewGulf อะเออ เรารู้สึกดีมากๆเลยวันนั้นคือแบบ เฮ้ย เราแค่แบบแค่อยากทำ react เราไม่คิดว่ามันจะ ส่งผลถึงการที่มีคนมาตกหลุมรัก MewGulf ได้เพราะเราอะเอ้ย เราดีใจมากๆจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ด้วยกัน แล้วก็อยู่รัก MewGulf ด้วยกันไปนานๆเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในขี้อวดจันนี้ อี พี หน้า ใครมีอะไรอยากส่งมาได้ส่งมาได้นะ <laughs> อันนี้คือเปิดรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เอ้ยนะจ๊ะ ดี เอ็ม กันมาได้นะทุกคนไม่แบบ อะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเห็น <laughs> ถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วเราก็จะตอบ แต่ถ้าเราไม่เห็นเราก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาเป็นว่า ฝากติดตาม ต่อไปด้วยกันเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปขี้อวดหรือว่าคลิป react recap อะไรต่างๆนะก็ฝากด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคน แล้วก็คลิปบท เอ่อ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละ <laughs> สักวันหนึ่งนะอ๋อโอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย